โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม ROV และมี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจนะครับผมเพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop นะครับเน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนนะครับผมตอนนี้ทางร้านก็มีบริการเติมเกม ROV ด้วยนะครับผมสำหรับการเติมเกม ROV มีหลากหลายราคาด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้น เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูถึงขั้นตอนการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับหรือใครสะดวกแอดไลน์ แอท Richman Shop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินและส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ไอ ดี ให้กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ ห้าถึงสี่สิบห้า นาทีเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ สิบ สิงหาคมนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นร้านค้าพเนจรวันแม่นั่นเองการันตีสกินถาวรใน หนึ่งร้อยสี่สิบ คูปองนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมมันก็เขียนไว้ด้วยเนาะว่าพร้อมสะสมดอกมะลิเพื่อแลกรางวัลได้ที่ร้านค้านั่นเองมาเดี๋ยวผมพาไปดูในหน้ากิจกรรมก่อนเลยพอเข้ามาที่หน้ากิจกรรมมันก็เป็นกระดานสุ่มประมาณนี้เนาะจะแบ่งเป็นสกินทางด้านซ้ายมือกับขวามือนะครับผมสกินทางด้านซ้ายมือจะเป็นตาเชิญสกินเจ้าหญิงน้ำแข็งนะครับผมส่วนทางด้านขวามือจะเป็นตาเชิญสกินพี่สาวสุดแซ่บนะครับผมแล้วก็มีไปถึงพวกดอกมะลิด้วยนะครับผมเนาะในร้านค้าพเนจรนั่นเองก็เดี๋ยวผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูสกินทางด้านซ้ายมือก่อนเลยแล้วกันนะครับเจ้าหญิงน้ำแข็งนะครับสกินแรกก็จะเป็นสกินของซีเนสเทียนะครับผมสกินน้ำแข็งนั่นเองก็คือสกินนี้นะครับค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะครับผมเป็นสกินระดับ Legend นั่นเองนะครับผมอีกสกินหนึ่งก็จะเป็นสกินของเด็กต้านะครับผมเป็นสกินน้ำแข็งเหมือนกันเลยนะครับผมอ่าก็คือสวยไม่ต่างกันเลยนะครับเป็นสกินระดับ limited สีส้มนะครับอ่านี้ก็จะเป็นสกินทางด้านซ้ายมือนะครับผมต่อไปสกินทางด้านขวามือนะครับผมสกินแรกก็จะเป็นสกินระดับ limited สีเขียวของเวเลสนะครับสกินนี้นั่นเองและอีกสกินหนึ่งก็จะเป็นสกินของ ยู เอ นะครับผมก็คือสกินนี้นะครับสกินระดับ heroic นั่นเองนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็น skin ทางด้านขวามือนะครับผมอ่านี่ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ rate นะครับผมคือในหน้ากิจกรรมเนี้ยมันไม่ได้อัปเดตตาราง rate ให้เราดูเนาะว่าในการสุ่มแต่ละครั้งต้องใช้กี่คูปองแล้วก็โอกาสที่เราได้รับ skin เท่าไหร่เนาะเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนจะอัปเดตล่าสุดคือเป็นร้านค้าพเนจรวันที่ห้านะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สิบแล้วยังไม่มีมานะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันไม่เป็นไรเนาะโอเคมาเราก็จะมาทำการสุ่มกันเลยนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนที่ไปสุ่มเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนเลยว่าไอ้ดอกมะลิพวกนี้ที่อยู่ในหน้ากระดานเนี่ยเราไปแลกอะไรได้นะครับผมกดคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับนี่ คือแบบมี skin ให้เราแลกเยอะเลยนะครับผมแจ็คพอต skin ญี่ปุ่นอันนี้ก็เอ่อเลือกรับสาม skin นะครับผมเนาะก็คือจะเป็น skin ญี่ปุ่นนั่นเองแล้วก็มีกรอบโปรไฟล์ด้วยของไวเลพาซีซั่นสิบสองนะครับไออันนี้ก็จะมี skin ของลอเรียวด้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเลยเนาะใช้ในการแลกนะครับผมเห็นไหมแต่ละ skin มันก็จะมีใช้ดอกมะลิแตกต่างกันออกไปนะครับผมส่วนใหญ่มันก็จะเป็น skin เอ่อของเพศหญิงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นวันแม่เนาะก็ต้องเป็น skin ตัวผู้หญิงเป็นธรรมดานะครับผมเห็นไหมก็คือต่ำสุดก็คือยี่สิบห้าดอกมะลินะครับผมก็คือเป็น skin ของ ยู เอ นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยสำหรับของรางวัลใครที่อยากได้ skin ไหนก็ลองมาดูเนาะว่าจะต้องใช้ดอกมะลิแลกเท่าไหร่นะครับอ่ามาเราไปสุ่มกันเลยนะครับผมสำหรับร้านค้าพเนจรสำหรับคลิปนี้นะครับจะสุ่มทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบคูปองนะครับเพื่อการันตีไปเลยหนึ่ง skin นะครับผมมาครั้งที่หนึ่ง หนึ่งคูปองเนาะสุ่มกันเลย โหประเดิมด้วยแบบรองเท้าเลยนะครับผมเอฟเฟกต์วิ่งนะครับผมครั้งที่สอง ห้าคูปอง อ่าได้ดอกมะลิมาหนึ่งดอกนะครับผมครั้งที่สามก็ห้าคูปองเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ได้ดอกมะลิมาสามดอกนะครับผมครั้งที่สี่ หกคูปองนะครับผม โอ้โหอันนี้ได้ดอกมะลิมาหนึ่งนะครับผม ครั้งที่ห้าแล้วนะครับเพื่อนๆเก้าคูปอง ได้มาอีกหนึ่งนะครับ ครั้งที่หกอีกเก้าคูปองนะครับผม ได้มาสองดอกนะครับผมครั้งที่เจ็ด เก้าคูปอง อ่าต่อไปครั้งที่แปดก็อีกเก้าคูปองนะครับ ได้มาสองดอกนะครับผมต่อไปครั้งที่เก้าก็คือขึ้นมาสิบเก้าคูปองแล้วนะครับผม ได้เป็นเอฟเฟกต์วาร์ปนะครับผมต่อไปครั้งที่สิบ สิบเก้าคูปองเหมือนกัน เฮ้ยครั้งที่สิบเราได้ skin เลยนะครับผมแต่ได้เป็นทางด้านขวามือนะครับผมใจจริงอยากได้ซ้ายมือเนาะผมก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็สุ่มไปนะครับผมก็เกือบเกือบเหมากระดานนะครับผมเพราะว่าเออผมสุ่มไปทั้งหมดสิบครั้งก็ได้มาเลยหนึ่ง skin นะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันมารีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกันเนาะใครที่แบบอยากได้ skin อะไรก็ลองมาดูเนาะว่าใช้ดอกมะลิแลกกี่ดอกนะครับผมส่วนดอกมะลิหาจากไหนนะครับผมก็มีอีกกล่องเข้ามานะครับผมนี่จำกัดการซื้อสามสิบกล่องต่อ ไอ ดี นะครับเป็นกล่องดอกมะลิวันแม่นะครับผมก็นี่นะครับ rate มันก็คือมีบอกหมดเลยเนาะว่าดอกมะลิตั้งแต่ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยดอกจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะดอกมะลิหนึ่งถึงสามสิบชิ้นอยู่ที่ ห้าสิบ เอ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่แล้วก็ชิ้นส่วน skin อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการสุ่มกล่องเนี้ยเรามีโอกาสได้รับพวกเกลือพวกสองกล่องนี้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ละกันเนาะวิธีการหาดอกมะลินะครับโอเคครับผมก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richman Shop ด้วยนะครับบริการเติมเกมอื่นๆอย่างมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ